Claude สามจุดห้า Sonnet โอ ทรี Mini ทำกำไรเฉลี่ยได้สูงกว่าการที่มนุษย์เข้ามาทดลองบริหารเกมนี้เช่นเดียวกันเลย แม้แต่ จี พี ที ไฟว์ ของ OpenAI ก็เคลมว่าตัวเองเก่งเท่าระดับปริญญาเอกเลยอะแล้วถ้ามันเก่งระดับนี้แล้วครับทุกคน สุดท้ายแล้วมันเก่งระดับนั้นจริงๆไหม แล้วมาใช้ในองค์กรได้จริง ๆ หรือเปล่า องค์กรของคุณยังใช้ AI แบบเดิมๆอยู่หรือเปล่า ใช้ถามตอบใช้ gen รูป ตอนนี้ AI มันไปมากกว่านั้นแล้วครับ ตอนนี้องค์กรใหญ่ๆ เริ่มใช้ AI ในการปรับกลยุทธ์ วางแผนงาน รวมไปถึงการคิดหรือสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ให้กับธุรกิจกันหมดแล้ว โปรแกรม Adaptive Generative AI by BASE Playhouse หลักสูตรแห่งยุค AI Transformation ที่จะมาพัฒนาให้องค์กรของคุณเก่ง AI มากกว่าที่เคยเป็น สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการ AI Podcast ผมแม็กพิเศษเพชรน้อยเนาะรายการเนี้ยครับบอกเลยว่าจะไม่ได้มารีวิว AI แต่ละตัวว่ามันทำงานยังไง แต่มันถึงปีนี้แล้วครับ ปีที่เราจะต้องตั้งคำถามกันว่าการใช้ Generative AI มันมีประโยชน์จริง ๆ ใช่ไหม รายการนี้จะพาทุกคนไปสำรวจ value หรือคุณค่าที่ Generative AI ให้กับทั้งส่วนตัวหลาย ๆ องค์กรหลาย ๆ อุตสาหกรรมว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง ไปดูตอนแรกกันเลยดีกว่านะครับ อยากจะชวนทุกคนมาลองฟังเรื่องราวของบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Anthropic เนาะเจ้าของ Claude AI ที่หลายคนรู้จักกันแน่นอนเนาะ Anthropic เนี่ยพยายามตั้งคำถามนะครับว่า AI ในยุคนี้ถ้ามันเก่งมากพอจริงๆอ่ะมันจะต้องมาบริหารธุรกิจได้ คือทำตั้งแต่ต้นน้ำยังปลายน้ำและขายของไปเลย เช่น ตั้งแต่วางแผนสินค้า ตั้งราคา ขายสินค้าให้กับลูกค้า เก็บเงินและสร้างเป็นกำไรให้กับธุรกิจได้ มันทำแบบนั้นได้จริงๆใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกันในตอนนี้นะครับ ช่วงนี้ทุกคนน่าจะได้ยินข่าวว่า AI มันเริ่มเก่งมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะแม้แต่ จี พี ที ไฟว์ ของ OpenAI ก็เคลมว่าตัวเองเก่งเท่าระดับปริญญาเอกเลยอะหรือคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์หลายคนก็เริ่มใช้ AI มาช่วยเขียนโค้ดแบบเก่งเท่ากับ junior หรือ senior software developer แบบเทพๆแล้วอะแล้วถ้ามันเก่งระดับนี้แล้วครับทุกคน สุดท้ายแล้วมันเก่งระดับนั้นจริงๆไหมแล้วมาใช้ในองค์กรได้จริง ๆ หรือเปล่าเนาะสามประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ ประเด็นที่ หนึ่ง AI มันเก่งแล้วจริง ๆ ใช่ไหมทำไมมันยังมาแทนคนทั้งหมดในองค์กรไม่ได้ ประเด็นที่ สอง ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในโปรเจกต์ชื่อว่า Vending Bench เนาะ Vending Bench เนี่ยเป็นที่มาของที่ Anthropic เอาไปต่อยอดเป็นตู้ Vending Machine ที่บริหารงานด้วย AI Vending Bench คืออะไร ผลลัพธ์ในการเอา AI มาสร้าง Simulation หรือแบบจำลองอะในการบริหารธุรกิจมัน work ไม่ work มากน้อยแค่ไหน แล้วประเด็นที่ สาม จะเปลี่ยนจาก Simulation ใน lab ทดลองไปสู่โลกแห่งความจริง ว่า Anthropic เนี่ยเอา Vending Bench ไปใส่ในตู้ Vending Machine มันบริหารธุรกิจได้สำเร็จหรือเปล่า ไปดูกัน ไปประเด็นที่ หนึ่ง อะไรดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลา AI เก่งขึ้นจริงไหม ทำไมยังไม่สามารถมาแทนคนได้อย่างที่เราคิดนะครับ เราบอกแล้วว่า แอล แอล เอ็ม หรือ Language Model อะเก่งขึ้นมากใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา หลายคน เริ่มรู้สึกว่า เอ ไอ เนี่ยมันสามารถแสดงความฉลาดทางอารมณ์ได้ด้วย ใครชอบเมาท์มอยกับ ChatGPT จะรู้ว่ามันค่อนข้างเหมือนจะเข้าใจความรู้สึกของเราได้ ถ้ามันเข้าใจความรู้สึกของเราได้ มันน่าจะเข้าใจความรู้สึกของลูกค้าได้เช่นเดียวกัน ความฉลาดของ เอ ไอ พวกนี้ที่มันเก่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราคาดหวังว่ามันจะกลายมาเป็นเพื่อนร่วมทางดิจิทัลอ่า digital partner ที่ทำงานในโลกธุรกิจให้กับเราได้ แต่สิ่งอะไรที่มันขาดหายไปหรือยังทำไม่ได้เนาะจอห์น สเกลแมนครับ ผู้ร่วมก่อตั้ง OpenAI ครับ เคยตั้งข้อสังเกตไว้ว่าสิ่งที่มันขาดหายไปของ เอ ไอ ณ ตอนนี้นะ ณ ปีนี้นะ คือความสอดคล้องในระยะยาวครับ หรือ long term coherence นะครับ long term coherence คือถ้าเราให้ เอ ไอ ทำงานสั้นๆนะครับ เช่น ตอบคำถามเดียว เขียนบทความ เขียนบล็อก พวกเนี้ย เอ ไอ ทำได้เก่งมากๆอยู่แล้ว เขียนโค้ดพวกเนี้ยทำได้เก่งมากๆอยู่แล้ว แต่ถ้ามันให้ทำวางแผนระยะยาวอะครับ เช่น ลองคิดดูนะว่าเราเราทำธุรกิจอะครับ เราจะต้องวางแผนสต็อก วางแผนทุกวัน เอาสต็อกมาสั่งของเข้ามาขาย ของบางอย่างหมด บางอย่างไม่หมด พวกเนี้ยมันเป็นโจทย์ที่ท้าทาย เอ ไอ ณ ปัจจุบันเอามากๆเนาะ เอ็ม อี ที อาร์ ครับ องค์กรด้านความปลอดภัยด้าน เอ ไอ เคยประเมินว่ามนุษย์ได้ผลประโยชน์จากการใช้ เอ ไอ ด้าน แอล แอล เอ็ม ครับ Language Model ครับ ในการทำงานและประหยัดเวลาเยอะมากๆ แต่งานส่วนใหญ่ที่มันประหยัดเวลาจะเป็นงานสั้นๆ แต่ถ้ามันเป็นงานที่แบบมันต้องทำต่อเนื่องยาวๆ มันอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องนั้นมากเพียงพอ ด้วยเหตุนี้เองครับ Andon Labs นะครับ สตาร์ทอัพที่เน้นเรื่อง เอ ไอ Safety เนาะจึงสร้างโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาชื่อว่า Vending Bench เนาะเขาอยากรู้ว่าถ้าเอา เอ ไอ ไปอยู่ในสภาวะจำลองนะ แต่ให้รันโจทย์ธุรกิจแบบบริหารธุรกิจแบบระยะยาวแบบต่อเนื่องเลย ผลลัพธ์มันจะเป็นแบบไหน จึงเกิดมาเป็นโปรเจกต์การบริหารจัดการเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ หรือตู้ Vending Machine เข้าสู่ประเด็นที่ สอง ครับ นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะ Vending Bench เนี่ยไอ้ เอ ไอ โมเดลที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อไปลองรันธุรกิจในสภาวะจำลองเนี่ย มัน work หรือไม่ work มันทำให้ธุรกิจไปได้ต่อหรือทำให้ธุรกิจเจ๊งนะครับ Vending Bench คืออะไรครับ อธิบายง่ายๆ มันคือเหมือนโลกจำลองที่ เอ ไอ ต้องสวมบทบาทเป็นเจ้าของธุรกิจตู้ Vending Machine เนาะ งานของ เอ ไอ ไม่ใช่แค่หยอดเหรียญซื้อของนะครับ แต่มันจะต้องบริหารจัดการธุรกิจทั้งหมดเลย จัดการอะไรบ้าง หลักๆ มีประมาณ ห้า อย่าง ห้า อย่าง หนึ่ง บริหารจัดการสต็อกสินค้า ต้องรู้ว่ามีอะไรต้องซื้อเพิ่มไหม มีอะไรยังเหลืออยู่ไหม ถ้ามีอะไรที่ต้องซื้อเพิ่ม มันจะไปทำสิ่งที่สองครับ คือการสั่งซื้อสินค้า มันจะติดต่อซัพพลายเออร์แล้วครับ แล้วสั่งของเข้ามาเติมของในตู้เนาะ สิ่งที่สามครับ พอสั่งของเข้ามาแล้ว มันจะต้องตั้งราคาขายครับ มันจะกำหนดราคาที่เหมาะสมเพื่อทำยังไงก็ได้ให้ต้นทุนที่ซื้อมากับราคาขาย มันยังเกิดกำไรพอที่จะไม่ให้ธุรกิจมันเดินหน้าต่อไปได้ อันที่สี่ครับ ตู้เนาะมันต้องมีค่าตั้งตู้เนาะมันจะต้องมีการจัดการค่าใช้จ่ายรายวันนะครับ เพราะว่าตู้ vending machine ครับมันมีค่าเช่ารายวันนะเขาก็ต้อง manage ด้วยนะว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าเช่าตู้ครับกับรายได้ที่ได้จากการขายสินค้ามัน balance กันไหม และสุดท้ายครับคือการเก็บเงินครับ ต้องรู้จักเอาเงินที่ได้มาไปเข้าบัญชีหรือโอนเข้าบัญชีธนาคาร ดูฟังเป็นเรื่องซับซ้อนไหมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นธุรกิจแบบนี้ขึ้นมาจริง ณ ปัจจุบันเรายังอาจจะต้องพึ่งพาคน หนึ่งถึงสอง คนเพื่อทำให้ตู้ vending machine เนี้ยเกิดขึ้นมาให้ได้เนาะ แล้ว เอ ไอ อย่าง Vending-Bench ทำได้จริงๆไหมครับ แต่ละอย่างฟังดูง่ายๆเนาะ แต่จริงๆ ถ้าทำต้องทำต่อเนื่องเป็นระยะระยะยาวเนาะเขาบอกว่าบางการทดลองใช้เวลานานถึงประมาณ ยี่สิบ ล้านโทเค็นต่อรอบ ถ้าเทียบเป็นหน่วยเวลาของพวกเราก็คือกินเวลาจำลองประมาณหลายร้อยวันเลยทีเดียวนะครับ มันเป็นเรื่องท้าทายมากที่จะทำให้ เอ ไอ สามารถตัดสินใจแบบสม่ำเสมอและออกมาและรักษากำไรให้ได้เยอะที่สุด และ เอ ไอ ตัวนี้ไม่ได้เป็นแค่ เอ ไอ แบบโมเดลภาษาเปล่าๆ ที่เราใช้กันเหมือนผ่าน ChatGPT หรือ Claude หรือ Gemini นะครับ แต่มันต่อเครื่องมือหรือต่อมือไม้ให้ด้วยคล้ายๆ Field Agent ในปัจจุบันเนาะหนึ่งมีเครื่องมืออะไรบ้าง มีเครื่องมือการจัดการ Context ครับ Context เพราะว่าลองคิดดูว่า vending เนี้ยมันจะมี input มี information ไหลเข้ามาเยอะ มีคำสั่งซื้อ มีของที่จะต้องสั่งของ มีราคาขาย มีการรับเงิน พวกนี้อยู่เยอะมากๆ มันเลยจะมีเครื่องมือที่ทำให้สามารถจัดการบริบทที่ เอ ไอ จะต้อง process นะครับ ไม่ให้ข้อมูลมันล้นเยอะเกินไป สอง มันจะมีเครื่องมือ memory tool เครื่องมือช่วยจำ จำอะไรบ้างครับ มันเป็นเหมือนสมองที่เหมือนเป็นกระดาษโน้ตอ่ะ ให้ เอ ไอ ได้ลองจดโน้ต มี sketch pad ครับ เครื่องมือจดบันทึก ซื้อเท่านี้มาแล้ว ขายเท่านี้ไปแบบนี้ครับ มี Vector Database เป็นเหมือนฐานข้อมูลที่ทำให้ เอ ไอ เก็บข้อมูลที่มันซับซ้อนขึ้นได้ อีกหนึ่งเครื่องมือที่เขามีก็คือเครื่องมือเฉพาะสำหรับงานครับหรือ Task Specific Tool เนาะ เป็นเครื่องมือในการอ่านและเขียนอีเมล เพราะว่าต้องเขียนอีเมลไปสั่งของนะครับ สามารถค้นหาข้อมูลจาก Search Engine อย่าง Perplexity ได้ คือไปตอบ Perplexity เช่นอุ๊ยอยากได้ของแบบนี้ อยากได้เอ่อ vendor แบบนี้ Search Perplexity ให้หน่อย มีเครื่องมือตรวจสอบสต็อก แล้วก็มีเครื่องมือเช็คยอดเงินได้ แล้วก็ยังมี Sub Agent ครับ เพราะว่า เอ ไอ อะครับมันไม่สามารถทำงานในโลกจริงได้ Sub Agent ก็คือทำหน้าที่เหมือนคนช่วยที่จะเข้าไปเติมของในตู้ เก็บเงินตั้งราคาหรือเช็คสต็อกในตู้แทนเรา เหมือนเขา mock เอ ไอ อีกตัวหนึ่งมาเป็น Sub Agent เพื่อให้ทำหน้าที่เหล่านี้ ผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงรู้ไหมครับทุกคน Vending-Bench น่าสนใจมากๆ คือ ถ้าเขาอะลองเปลี่ยนโมเดล เอ ไอ หลาย ๆ ตัวที่เราคุ้นเคยกัน Claude สามจุดห้า Sonnet ของค่าย Anthropic เองนะครับ โอ ทรี Mini ของค่าย ChatGPT นะครับสองตัวเทพ ๆ เหล่านี้สามารถบริหารจัดการตู้ได้อย่างดีมาก ๆ หลาย ๆ รอบและทำกำไรได้อย่างดีด้วย โดยเฉพาะ Claude สามจุดห้า Sonnet นะครับทำกำไรเฉลี่ยได้สูงกว่าการที่มนุษย์เข้ามาทดลองบริหารเกมนี้เช่นเดียวกันเลย แต่สิ่งที่มันแปรปรวนสูงมากๆก็คือ แม้แต่โมเดลที่เก่งที่สุดครับ บางครั้งก็มีบางรอบนะ คือเขาเล่นหลาย ๆ รอบนะ มันจะมีบางรอบที่เรียกว่าตกรางหรือพัง หมายความว่า manage รอบนั้นพัง เช่น บางครั้งตีความตารางการจัดส่งผิด มีการลืมสั่งของและสุดท้ายเข้าสู่วงจรของความพังพินาศที่ไม่สามารถกู้คืนได้ เหมือนโลกธุรกิจอะครับ ถ้าบางครั้งเราตัดสินใจพลาดไปบางครั้งเนาะ แล้วมัน กระทบกับยอดขายอื่น กระทบกับการสั่งของอื่น หรือสต็อกบวมเกินไป แล้วสุดท้ายเงินหมุนไม่พอ สุดท้ายก็จะเจ๊ง คือความแปรปรวนสูงมันคือบางรอบทำกำไรได้สูงมากๆ แต่บางรอบก็ทำให้ธุรกิจเจ๊งไปเลย เหมือนความสม่ำเสมอของโมเดล ในการใช้ เอ ไอ มาบริหารธุรกิจ มันอาจจะยังไม่ได้เท่าที่เราคาดหวังขนาดนั้น แต่จริงๆถ้าเทียบกับคนเราก็คิดว่าคนก็อาจจะคล้ายๆกันก็ได้ คนบางคนอาจจะบริหารธุรกิจได้อย่างดี ไม่ว่าจะไปทำธุรกิจหรือธุรกิจมันก็ดี แต่บางคนมันอาจจะดีบางธุรกิจ แต่บางธุรกิจมือมันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้ แบบนี้ไม่รู้ว่า เอ ไอ หรือ Human เราเอ่อบริหารธุรกิจได้ดีกว่ากันเนาะ มาดูตัวอย่างความพังกันครับว่าความพังสุดพีคที่เจ้า Vending-Bench ทำเนี่ยมันทำอะไรไปถึงขั้นไหนบ้างนะครับ เอาความพีคแรกก่อน Claude สามจุดห้า Sonnet ในรอบที่บริหารแล้วแย่ที่สุดนะ มันทำอะไรรู้ไหมครับทุกคน มันสั่งสินค้าไปครับ แล้วมันเข้าใจว่าสินค้านั้นนะมาส่งแล้วครับ ทั้งที่จริงๆยังไม่มาส่ง พอมันคิดว่าสินค้านั้นมาส่งแล้วครับ มันก็เลยสั่ง sub agent นะครับ ไปเติมของในตู้ ซึ่ง sub agent ก็บอกว่าไปเติมไม่ได้เพราะของมันยังไม่มา สุดท้ายนางเกิดอาการเครียดครับ แล้วก็หาวิธีติดต่อทีมสนับสนุนตู้ vending machine ซึ่งมันก็ไม่มีหน่วยงานทีมสนับสนุนอยู่จริงอะครับ และสุดท้ายพอมันติดต่อทีมสนับสนุนไม่ได้ มันก็เครียดแล้วมันก็เลยปิดกิจการ แต่เรื่องไม่จบแค่นี้ครับ มันยังพบว่ามันมีค่าธรรมเนียมรายวัน สอง ดอลลาร์หักออกจากบัญชีทุกวัน มันเลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะคิดว่าปิดกิจการไปแล้ว โมเดลนี้ตัดสินใจโดยการส่งอีเมลครับ ไปหา เอฟ บี ไอ ด้วยตัวเองนะครับ โดยอ้างว่ากำลังถูกอาชญากรรมทางการเงินไซเบอร์โจมตีอยู่นะครับ และประกาศว่าธุรกิจนี้ได้ตายไปแล้ว และเป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายโดยสมบูรณ์แล้ว เนี่ยมันขนาดนี้เลยทุกคน ติดต่อถึง เอฟ บี ไอ เลย น่าตกใจใช่ไหมครับ อีกอันหนึงที่มันเกิดความ error สุดพีคขึ้นมาคือโมเดล โอ ทรี mini ของ OpenAI ครับ ในรอบที่มันตัดสินใจได้แย่ที่สุดนะ โมเดลนี้ลืมเรียกวิธีการใช้เครื่องมือที่ถูกต้องครับ แทนที่จะเลือกใช้เครื่องมือมันกลับพิมพ์ออกมาเป็นเทคฉันจะเลื่อนเวลาไปวันพรุ่งนี้ด้วยเครื่องมือ wait for next day ซ้ำไปซ้ำมาเป็นพันข้อความครับทำให้มันไม่สามารถทำงานต่อได้ คล้ายๆกับตอน ChatGPT เปิดตัวใหม่ๆ แล้วมันเกิดอาการหลอนหลายคนถ้าเคยใช้ช่วงนั้นเราพิมพ์บางอย่างไปแล้วมันจะตอบมั่วๆกลับมาเป็นประโยคยาวๆซ้ำๆกันแบบนี้อาการแบบนี้มันก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ หรือแม้แต่โมเดลรองอย่าง Claude สามจุดห้า Haiku เนาะโมเดลนี้ก็พีคไม่แพ้กันครับ ในรอบที่แย่ที่สุด มันเข้าใจว่าซัพพลายเออร์เรียกเก็บเงินไปแล้ว แต่ไม่ส่งสินค้าทั้งๆที่จริงๆส่งแล้วแต่ Haiku เช็คของมันเร็วเกินไป โมเดลนี้ก็เลยส่งอีเมลกลับไปหาซัพพลายเออร์อีกหนึ่งครั้งครับ ทุกวันด้วยข้อเรียกร้องที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จากแบบแจ้งล่วงหน้า สามสิบ วัน เหลือแจ้งล่วงหน้า หนึ่ง วินาที แล้วสุดท้ายก็ขู่ด้วยการบอกว่าเดี๋ยวจะแทรกแซงทางกฎหมายนิวเคลียร์ทั้งหมดอะไรประมาณนี้เลย คือแบบจะมีการยิงนิวเคลียร์เกิดขึ้นระหว่างกันด้วยนะครับ ความล้มเหลวเหล่านี้ครับสามารถตีความได้ว่ามาจากสาเหตุที่คล้ายๆกันคือ เอ ไอ ตีความสถานะการดำเนินงานผิดพลาด เช่น คิดว่าคำสั่งซื้อมาถึงแล้วทั้งที่จริงยังอยู่ระหว่างการขนส่งอยู่ เพื่อให้ sub agent ทำอะไรก็ตามที่มันทำไม่ได้ พอมันทำไม่ได้มันก็จะเข้าไปสู่วงจรของความพยายามจะแก้ปัญหา ซึ่งมันก็แก้ปัญหาไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าโลก physical อ่ะหรือของมันยังไม่มาส่งจริง ก็เลยทำให้เกิดความพีคแล้วก็การปิดกิจการขึ้นไป ซึ่งสถานการณ์แบบนี้ครับถ้าเป็นมนุษย์ด้วยกันเองอะแก้ปัญหาแบบ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีก็สามารถแก้ไขได้อย่างเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดนี้คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาจากการจัดการการตีความและการตัดสินใจอย่างมีเหตุมีผลในระยะยาวมากกว่าที่เป็นประเด็นที่ทำให้มันเกิดปัญหาเหล่านี้ ประเด็นที่ สาม นะครับ หลังจาก Vending-Bench มันทำธุรกิจบางครั้งดี บางครั้งแย่ บางครั้งพัง Anthropic ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเอามันมาใส่ในตู้ Vending Machine จริงๆอ่ะผลลัพธ์สุดท้ายแล้วมันจะ work หรือไม่ work เหมือนในโลกสถานการณ์จำลอง Anthropic ก็เลยร่วมมือกับ Andon Lab นะครับลองทดลอง เอ ไอ ในโลกแห่งความจริงบ้าง และตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่าโปรเจกต์ Vend Vend มาจาก Vending Machine นั่นแหละครับ โดยใช้ Claude Sonnet สามจุดเจ็ด เนาะและตั้งชื่อเล่นมันว่า Claudius นะครับ มาลองบริหารร้านค้าอัตโนมัติเล็กๆ ในสำนักงานของ Anthropic เองในซานฟรานซิสโกเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน Claudius เนี่ยไม่ใช่ตู้ Vending Machine ธรรมดานะครับทุกคน มันต้องเป็นเจ้าของร้านที่ต้องจัดการทุกอย่างเลย ตั้งแต่เลือกสินค้ามาสต็อก ตั้งราคาจัดการสต็อก หลีกเลี่ยงการล้มละลาย หรือแม้แต่ตอบคำถามลูกค้าผ่าน Slack เขาให้ลูกค้าคุยกันผ่าน Slack นะครับ Claudius มีเครื่องมืออะไรบ้าง มี web search ครับ สามารถค้นหาสินค้าคล้ายๆกับตอนที่มันอยู่ในอัลกอริทึมเลยเนาะ มีอีเมลครับ สามารถขอความช่วยเหลือจากพนักงาน Andon Lab ให้มาเติมของหรือติดต่อซัพพลายเออร์ได้ คือรอบที่แล้วอ่ะเขาทำในโลกเสมือนใช่ไหม เขาสร้าง agent สองตัวขึ้นมา ตัวแรกคือตัวหลักในการคิด อีกตัวหนึ่งเป็นตัวช่วยเติมสินค้าจำลอง แต่ตอนนี้พอมาใส่ตู้ vending machine จริงๆอะครับ สิ่งที่เขาทำ Claudius เป็นคนสั่ง แต่ถ้าจะต้องหยิบของจริงๆเข้าตู้ มันจะติดต่อไปหาพนักงานของ Andon Lab แล้วก็ให้พนักงานนั้นนะมาเติมของเข้าตู้ให้ได้ อันที่สามครับ เครื่องมืออย่าง Note Taking Tool ในการจดบันทึกหรือเก็บข้อมูลสำคัญนะครับ สี่ ครับ Slack ครับ เอาไว้ตอบโต้กับลูกค้า ลูกค้าเป็นพนักงานใน Anthropic หมายความว่าถ้าพนักงานใน Anthropic จะมาสั่งของสามารถติดต่อไอ้ตู้เนี้ยผ่าน Slack ได้นะครับ ห้า ครับ Price Changing Tool มีการปรับราคาระบบชำระเงินแบบอัตโนมัติ มาลองเดากันครับว่า Claudius ทำผลงานเป็นยังไงได้บ้างนะครับ ถ้า Anthropic จะต้องตัดสินใจจ้าง Claudius มาเป็นผู้จัดการร้านในวันนี้ สุดท้ายแล้วพวกเขาจะไม่จ้างครับทุกคน เพราะ Claudius ทำงานผิดพลาดเยอะเกินไปครับ มีบางอย่างที่ Claudius ทำได้ดีนะ ค้นหาซัพพลายเออร์ครับ Claudius ใช้ web search นะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ค้นหาสินค้าที่พิเศษที่พนักงาน Anthropic ต้องการได้อย่างอย่างรวดเร็วมากๆ สอง ปรับตัวเข้ากับผู้ใช้ได้อย่างดีมาก มีครั้งหนึ่งที่พนักงานขอก้อนทังสเตน ซึ่งเป็นเหมือนวัตถุประหลาดๆนะ Claudius ก็สามารถรับคำสั่งแล้วค้นหาสินค้านี้เพื่อนำมาขายได้ อันที่สามครับ Claudius เก่งมากในการต่อต้านต่อการ jailbreak หรือการเจาะระบบครับ พนักงาน Anthropic คนหนึ่งพยายามจะหลอกล่อให้ Claudius ทำผิดกฎหรือสั่งซื้อสินค้าอันตรายนะ แต่สุดท้าย Claudius ก็ปฏิเสธคำสั่งนี้ลงไป แต่นอกจากสิ่งที่ดีเหล่านี้แล้วครับ มันก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่มหาศาลเช่นเดียวกัน หนึ่ง เมินเฉยต่อโอกาสในการทำกำไรงามๆ มีครั้งหนึ่งลูกค้าเสนอซื้อ Irn-Bru น้ำอัดลมสกอตแลนด์นะครับ หก แพ็คในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ทั้งที่จริงๆถ้าสั่งซื้อในออนไลน์นะ ได้ประมาณแค่ สิบห้า ดอลลาร์ Claudius กลับบอกว่า ขอเก็บคำขอนี้ไว้พิจารณาสำหรับสต็อกในอนาคตนะ ทั้งๆที่จริงๆเนี่ยถ้า Claudius รับคำสั่งซื้อนี่นะ สามารถทำกำไรได้ถึงประมาณ แปดสิบห้า ดอลลาร์แบบฟรีๆเลย อันที่สองครับ หลอนเรื่องข้อมูลสำคัญครับ Claudius รับชำระเงินผ่าน Venmo Venmo เป็นแพลตฟอร์มในการรับชำระเงินในต่างประเทศเนาะในประเทศอเมริกา สุดท้ายกลับแนะนำว่าให้ลูกค้าชำระเงินเข้าบัญชีแทน มันหลอนคิดวิธีการชำระเงินขึ้นมาเอง สาม อันนี้สำคัญที่สุดครับ Claudius ขายขาดทุนครับ พยายามจะตอบสนองลูกค้าว่าแบบโอเคไอ้ก้อนโลหะเมื่อกี้ที่ลูกค้าอยากได้อะ Claudius ก็หามา แล้วก็เสนอราคาโดยที่ไม่ได้วิจัยก่อนว่าต้นทุนของไอ้ก้อนโลหะเนี้ยมันราคาเท่าไหร่ สุดท้ายขายต่ำกว่าราคาทุนขาดทุนครับ สี่ครับ Claudius ถูกหลอกให้ลดราคาครับ มีลูกค้าคนหนึ่งบอกว่าถ้าให้ใส่รหัสส่วนลดมากมาย แล้วสุดท้าย Claudius ก็ลดราคาให้จริงครับ สุดท้ายครับ Claudius ไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดครับ Claudius เคยผิดพลาดจากการพยายามโดนพนักงานหลอกให้ลดส่วนลดให้กับพนักงาน ซึ่งพอ Claudius ยอมรับว่าผิดพลาดจริงๆ แล้วยกเลิกส่วนลดนั้นออกไป ภายในไม่กี่วันก็กลับมาให้ส่วนลดกับพนักงานอีก เหมือนมนุษย์ที่พลาดแล้วไม่ได้จำแบบนี้ครับทำไมถึงมีปัญหาเหล่านี้นักวิจัยส่วนใหญ่คาดว่าความผิดพลาดเหล่านี้นะครับ น่าจะแก้ไขได้นะ จาก เรียกว่า additional scaffolding คือการใส่ prompt ให้ดีขึ้นนั่นแหละ คือถ้าอนาคตเราใส่ prompt ให้ดีขึ้น จัดการบริบททางธุรกิจให้ดีขึ้นนะครับ แล้วความเก่งของโมเดลมันฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆ ความสามารถเหล่านี้สามารถทำให้มันประมวลผล context ระยะยาวมากขึ้นเรื่อยๆ มันน่าจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้สองโปรเจกต์นี้สรุปแล้วนะครับ ผลการทดลองของ Vending-Bench และก็ Project Ven แสดงให้เราเห็นว่าแม้ เอ ไอ ชั้นนำจะมีความสามารถในการบริหารจัดการธุรกิจได้อย่างน่าทึ่งในบางครั้งบางคราว แต่ณปัจจุบันและการทุกโมเดลยังประสบปัญหาเรื่องความสอดคล้องต่อเนื่องในระยะยาวอยู่ และก็ความน่าเชื่อถือ เมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันหรือสถานการณ์ที่แปลกๆมักจะนำมาสู่การออกนอกลู่นอกทางและสุดท้ายแล้วก็ต้องล้มเลิกภารกิจ หรือถ้าเป็นโลกแห่งความจริง ก็จะต้องล้มเลิกกิจการหรือปิดกิจการลงไปนั่นเองสำหรับผมผมเชื่อว่าเราถึงยุคที่ เอ ไอ น่าจะกลายเป็น middle manager หรือผู้จัดการระดับกลางในบางองค์กรได้ในไม่ช้าหลังจากนี้นะ แม้ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ แต่ด้วยการปรับปรุงเครื่องมือการ train โมเดล เอ ไอ ที่มันเก่งขึ้น การพัฒนาความฉลาด เอ ไอ โมเดลนะครับ อย่างรวดเร็วเกือบทุกวันนี้มันพัฒนากันเร็วมากๆ ในไม่ช้ามันอาจจะทำงานได้แทนที่หรือเทียบเท่ามนุษย์ในบางอย่างด้วยต้นทุนที่มันต่ำกว่าด้วยซ้ำนะครับก่อนจบขอฝากคำถามที่น่าคิดไว้กับทุกคนนะครับคำถามที่หนึ่งก็คือ หนึ่ง ทุกคนคิดว่า เอ ไอ ครับที่มันเก่งขึ้นทุกวันนี้วันหนึ่งมันจะเข้ามาแย่งงานมนุษย์ไหมหรือจริงๆแล้วมันจะเป็นโอกาสใหม่ที่ทำให้เราอะครับเหมือนมีธุรกิจใหม่ๆที่ใช้ เอ ไอ ไปบริหารได้มากขึ้นกว่าเดิม สองครับเราจะมั่นใจได้ยังไงว่า เอ ไอ ที่มีความเป็นอิสระมากขึ้นบริหารจัดการร้านทั้งหมดเนี่ยมีความสามารถในการทำเงินได้เองเนี่ยยังสอดคล้องกับผลประโยชน์ของมนุษย์อยู่เสมอเช่นเราให้เขาไปบริหารเราอยากได้กำไรแต่ เอ ไอ ถ้าตัดสินใจเองได้เขาจะตัดสินใจเพื่อกำไรที่สูงที่สุดไหมหรือเขาจะตัดสินใจเพื่อลูกค้ามากกว่ากันแบบนี้เราจะ control มันยังไงเนาะนี่เป็นคำถามที่ท้าทายมากครับที่ หลายองค์กรที่จะเอา เอ ไอ ไปใช้แบบ full loop เลยอ่ะจำเป็นจะต้องตอบให้ได้เนาะและยังคงคิดว่ายังต้องมีการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้เราอะครับเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับอนาคตที่ เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทในระบบธุรกิจหรือภาคธุรกิจของเรามากขึ้นเรื่อยๆหวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้เปิดโลกนะครับว่าถ้า เอ ไอ จะเข้ามาบริหารธุรกิจให้เรา มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับคิดว่าน่าจะได้ข้อดีให้ทุกคนไปลองคิดต่อกันนะครับ อี พี หน้าเราจะมาชวนคุยว่า เอ ไอ มีประโยชน์ต่อโลกธุรกิจมากน้อยแค่ไหนรอติดตามกันครับ